ฝากไว้ในอ้อมใจ ลิเกของหอมหวนครับท่านผู้ชมเป็นลิเกลำนะครับท่านผู้ชมชมการไล่ลำของพระเอกหนุ่มรุ่นนักศึกษาโน่สุดที่รัก นี่คือสุดยอดของพระเอกในปัจจุบันนี้ คำว่าหอมหวนท่านผู้ชม ท่านก็คงจะรู้ว่าเป็นลิเกลำจากกรุงเทพมหานคร นี่คือเหลนของหอมหวนนะครับนะ นั่นคือพระเอกสุดที่รักนะครับต้นฉบับนะครับถ่ายทอดมาจากพระเอกแดงสดจนูเพชรนะครับการไล่ลำนี่นะครับอาจารย์ของเจ้าโน่เขาคือพระเอกไมตรีจิตจิตอัปรีครับ ฝากไว้นะครับดูกันนะครับงานนี้งานหน้าอาจจะไม่ได้เจอนะครับนะ ถ้าใครสงสารเขานะครับอยากจะมอบรางวัลถ้าไม่มีรางวัลก็เอาเป็นดอกไม้จันทร์ให้เขาไปแล้วกันนะครับ
1 2
นี่แหละครับลิเกของหอมหวนจะก้าวจะย่างจะเดินจะนั่งนะครับนะนี่คือหอมหวนแท้
เนี่ย มึงให้มันวันละ 2,000 แล้วอยู่บ้านไม่ต้องมาดีกว่าวะ เอาไป 2,000 ไม่ต้องมา 1 2
กราบนาฏราชาติลิเก ที่มีเสน่ห์ มานาน เป็น ศิลปะโบราณ จนได้ผ่าน มาถึง ขอฝากชื่อโน สุดที่รัก ได้ร่วม พิทักษ์ ทางศิลป์ ให้คนไทย ทั่วถิ่น ไม่ สูญสิ้นซาบซึ้ง ผมเป็นหัวหน้า คณะใหม่ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณนะครับขอบคุณอาม่ามากเลยนะครับ
อาม่าก็อูไล่เหรอ
ใช่อาม่า
อาม่าอูจี้นะ ขออาม่าเฮงเฮงนะ
หาผมมาเล่น คืนนี้
ไปหาอาม่าอาม่าจะให้สักตังค์
ให้ความปราณีมาพึ่ง
ไปหาอาม่า
ให้เงินทองไหล ท่วมตัว เป็นเศรษฐี ทั่วประเทศ
อาม่าอาม่า
ให้ เป็นผู้ดี
เอาไป
มีเกรด
2,000หน่อชอยอ้วนหน่อแปะ
ที่ ครับ
จ้ะจ้ะอาม่าวันนี้เฮงแล้วรอดฝนวันนี้เฮงแล้ว ผมกะวันนี้ตกชิบหายไปหมดแล้ว ตกแรงมาก
ที่ ทั่วประเทศเขาถึง ท่านจะอยู่เขตประเท
กราบขอบพระคุณนะครับนะบรรดาแฟนคลับนะครับนะ
ศไหน กา รงานขอให้สำเร็จ จะอยู่เมืองไทย หรือต่างประเทศ
นี่อาม่านี่ไออี
ให้งามเหมือนเพชร น้ำหนึ่ง ให้เงินทองมากองเป็นล้านล้าน ไม่อยู่เต็มบ้าน เต็มบึง
แหมมึง ร้องได้คลางมากเลยนะ ให้อาม่าโชคดีสุขภาพแข็งแรง อาม่าเป็นคนจีนอวยพรภาษาจีนให้อาม่า
ได้ไหมอาจารย์ได้ไหม
เองอวยพรอาจารย์จะบอกให้
ได้ครับ
อาม่าเฮงเฮง
อาม่าเฮงเฮง
อาม่าคิงเกียคิงเกีย
อาม่าคิมเกียร์คิมเกียร์
ขออาม่าอูจี้เจ็กแปะชอยบวง
ขอให้อาม่าอุ่มนะ
อูจี้อูจี้
นี่ดาวตลกของเรานะครับเขาเป็นคน
กูรำคาญไอ้เหี้ยนี่
ขยัน
ขออาม่าเฮงเฮง
ครับอาม่าเฮงเฮง
เจียกกับเจ็กแปะหวยเลยนะ
เจ็บก็เจ็บแป๊กห่วยเลยนะครับ
มึงพูดไม่ชัดเจียแปะหวยหมายความอายุร่วม100
ครับนี่คือ
ปีมึงไปพูดเจียเต้า
อันนี้เป็นดาวตลกคนจีนนะครับ
โอ้กูรำคาญไอ้เหี้ยนี่จังเลยไม่ต้องพูด
เราก็พูดภาษาไทยก็ได้เนี่ยอาจารย์
ไม่ต้องพูดเวลากูเล่นไม่ต้องพูด ก็ให้มีความสุขนะครับสุดยอดเลยบรรยากาศเฮ้ยมึงเล่นดีเกมาถึงมึงเหม็นหมาเน่าไหมวะ หลังโรงเนี่ยกูเหม็นมากเลยสงสัยจมูกกูจะไม่ดีวะเหม็นไหมอ๋ออย่างเงี้ยกูยังดีเอาไปลูกไป
อาจารย์น่ะไอ้นี่ไปเองคิดไปเองหรือเปล่า
คนที่ไม่เหม็นสงสัยใส่นัดแดกหาแล้ว
ฮะ
กูดมหมาเน่าในคืนนี้เลยว่าไปกินหมาเน่าแล้ว
ขอกราบขอบคุณนะครับที่มีรางวัลนะครับจะให้ดาวตลกก็ให้เลยนะครับเพราะงานนี้อาจจะเป็นงานสุดท้ายของเขาก็ได้
ขานมาก
ขอบคุณแม่ไปทุกท่านเลยนะครับ
โชคดีนะอาม่านะโอ้โหไม่เย็นมาทั้งลมทั้งฝนเลยนะ ลิเกคณะเนี้ย
ครับ
ดีจริงๆอาม่าคณะเนี้ยดีดีมาก
โปรโมท
ผมไปเล่นกระพงศักดิ์ผมก็พงศักดิ์ดี
ครับ วันที่15นะครับจะตามไปดูได้เลยนะครับที่ชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ใกล้แค่นี้เองชะอำใกล้
วัดหนองแขม
ขอบใจแกมากเลยนะจิ้มแกรู้ไหมว่าฉันบุญมั่นน่ะ เกิดมาไม่ค่อยมีเพื่อนเพราะเพื่อนน่ะ กลัวแม่ฉันหมด
สำคัญอยู่ที่ว่าบุญมั่นน่ะมีแม่เป็นแม่มด
ใช่ ก็เนี่ยนะสิหลายๆคนน่ะชอบว่าแม่ฉันเป็นแม่มดมั่งเป็นผีมั่งเป็นอะไรต่อมีอะไร
แต่วิชาความรู้เพลงดาบเพลงทวนเนี่ยแม่มดที่ว่าเนี่ยสอนให้เองเนี่ย
ใช่ ใช่
ข้าดูแล้วนะ ต่อไปวันข้างหน้าเนี่ยเองจะเป็นกำลังสำคัญ
ใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่แต่ฉันรักแม่ฉัน
เนี่ยเสียงแม่เหมือนเนี่ยแม่มึงจะ
แม่
เฮ้ยแม่มาแล้วลูก
กินตับกูเปล่าวะเนี่ยเหรอ
ว่านั่นไอ้คนเนี้ยมันเป็นใครแม่ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
แม่ เป็นเพื่อน
อ๋อเป็นเพื่อนผมครับอ๋อสงสัย แม่จำไม่ได้
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อจิ้มจะแม่จ๋า
โอ้ ดีดีแล้วลูกเอ้ยบุญมั่นฟังให้ดีแล้วลูก
ครับแม่
หมดหน้าที่ของแม่ที่จะดูแลเลี้ยงเจ้าแล้วลูกเอ้ยจงเดินทางขึ้นสู่ทิศบุรพาเพื่อจะช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองแล้วจะได้พบเพื่อนร่วมสาบานแต่เพื่อนร่วมสาบานนี่จะต้องดื่มน้ำด้วยกันทุกคนพร้อมทั้งไอ้จิ้มนี่ด้วยนะลูกเอ้ยแม่ลาทุกคนแล้วลูก แม่จะไปเล่นแบบนี้ลูก
นี่อันนี้กูระเบื่อชิบหายเลยที่เกหลายๆชั้นเลยวะ หล่นกลัวว่าไม่ใช่อะไรแล้ว
แม่ทิ้งท้ายเอาไว้แกจำได้ไหมแกได้ยินเหมือนที่ฉันได้ยินใช่ไหม
แม่บอกว่าจะมีเพื่อน
ให้เดินทางไปทาง
ให้เดินทางไปทางทิศตาภา
บูรพา
เฮ้ยตาภานี่ตาหรือเปล่าวะ
ใช่
บุรพาเหรอ
ใช่
แต่ต้องดื่มน้ำสาบานบุญมั่น ข้ายินดีจะเป็นเพื่อนกับเองไปไหนไปด้วยกินไหนกินด้วยนอนไหนนอนด้วย
เป็นเพื่อนกันเพื่อให้แน่ใจแกจะต้องดื่มน้ำร่วมสาบานกับฉันไปน้ำมาจิ้มไป
ดื่มน้ำร่วมน้ำสาบาน
นี่นะแม่เห็นแก่
ดื่มน้ำร่วมน้ำสาบาน
เห็นแก่ๆแบบนี้นะใช้ได้เลยนะแต่จริงๆแล้วอะที่ดูหน้าแก่ๆอย่างเงี้ยไม่ใช่อะไรหรอกนะครับแม่ ไปใช้ครีม ผิดประเภท หน้าเลยเหี่ยวขนาดนี้
มันว่าผมหน้าเหี่ยว ครีมไปเหรอโอ้รุ่นนี้ไปอยู่แล้วต้องอีโต้ถากออกแล้ว ดื่มน้ำสาบานข้ายินดีจะเป็นเพื่อนเองตลอดไปกลัว
เราเป็นเพื่อนกัน
เชื่อใจหรือยัง
ไอ้เพื่อนรักไป
นี่คือพระเอกสุดที่รักธนูเพชร คำว่าหอมหวนจะไปหรือจะมา ต้องมีการลำการร้องครับท่านผู้ชมอย่าหาว่าช้านะครับ
สุดที่รักขอฝากหัวใจ หญิงชายที่ได้เมตตา เรียนเชิญที่เดินทางมา แฟนจ้า ฉันมีน้ำใจ ทุ่มเท เป็นบ่อน้ำใจ เหมือนทรายที่ได้ บ่อซึม แฟนๆมาแน่นกันตึง ไม่ลืมไม่ลืมครับแฟน
สุดที่รักไม่ลืมแม่ๆเลยนะครับนะ
ขอบคุณผมกราบขอบคุณ เป็นบุญ ได้พึ่งร่มใบ บุญคุณท่านเหนือสิ่งใด เก็บไว้จะไม่ ขอลืม
พระเอกยอดกตัญญูนี่แหละครับเป็นฉายาของพระเอกโน่สุดที่รัก
ขอให้ท่านรวยเงินล้านกลับบ้านได้รับเงินแสน เพชรทองให้ได้ตอบแทน แฟนแฟนของสุดที่รักเอ่ยแฟนแฟนของสุดที่รักเอ่ย
กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมแฟนๆของสุดที่รักนะครับนะนี่คือคำขอบคุณของโน่
ครับ
ธนูเพชร ลิเกหอมหวนเป็นลิเกลำนะครับนะ ชมการไล่ลำของพระเอกหนุ่มผู้นำทีมงาน ครับหาฉากนี้พบกับพระเอกหนุ่มวัยรุ่นอีกคนหนึ่งนะครับ พระเอกกับนางเอกนา